Team match, let's go.
พี่บาสก็เล่นเก่ง
เล่นแต่เด็กแล้ว
The blue team has scored for the first time!
ที่ตัดให้เขา01แล้วเนี่ย
ไปโจ
Kill!
<laughs>
วัด โคตรวัด
No mercy!
โอ้ยเขาเข้าท่อเลยฉันยิงฝั่งนั้นน่ะเข้าท่อเลย
กลาง
เพราะว่า
ออกซ้าย ซ้ายสอง
เจ็บมากปวดตัว
หัวตัว ซ้ายสองตัว
ซ้าย ปวดตัว
ดิ
หัวตัว หัวตัวไงคู่
นี่ปวดตัวไปเลยนะ
ซ้ายซ้าย
แหงเบิร์ด
ขวาตัวหนึ่ง
ตามมาดิ
Killed!
ตาย โดนเม็ดหนึ่งโจ้
Reloading!
โดนอีกผมเจ็ด
Dead!
ตายตาย
สวย
มาก็มาอย่าห้ามเออ อย่าห้ามมาดัน
ไอ้ต่างอยู่กลาง
หลังผัด
ออกซ้าย
ทีมฮะ เยอะ
หลังไม้หลังไม้
Cover me!
ซ้ายเดิน
Target down!
ตาย
ซ้ายหนึ่งไอ้ยขวาหนึ่ง
ขวาปาระเบิดโดนไป2 เม็ด
โอ้เจ็บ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 
Reloading! Expired!
สะดุ้งสะดุ้ง
หลังตาย
Cover me!
ซ้ายมาซ้ายมาตัวนี้
แล้วก็มองตาแล้ว
ไป
ดิ
ชอบนะ
เขาเกิดเขาเกิด อุ้ยโอ้โห67ว่ะรถไฟ โดนไม้3 เม็ด
Clear!
ตาย
อีกนิดนึง
มาดิ มาดิ ขวา
ซ้ายซ้ายหลังไม้
ตัวอีกนิดนึง
Enemy down!
ซ้ายซ้าย หลังคอน
คือละกัน
นั่งสูง
ให้ผมเจ็บ
อุ้ยโทนี่ซ่าโทนี่ซ่า110
เอารถไฟไป
3 เม็ดนึง อยู่ซ้ายหลังคอน
Reloading!
พี่
ซ้ายเอ้ยยิงกูได้ไงอ่ะ ซ้ายเดิน อุ้ยโอ้โหเอ้ยกูสาเนียน
เออ ตัวแตก
ตายสิ
ไม่เดินเหรอ อุ้ยโอ้โหซ้ายใกล้เนียนอยู่หลังคอน
อีกตัวนึง
ทุกต่างเจ็บมากขาดเป็นเดียวขวา
Dead!
ซ้าย ซ้ายซ้าย หลังคอน3 เมตร3 เมตรโชค ซ้าย
Expired!
ขวายิงพี่
Reloading!
ขวาขวา อุ้ยโอ้โหเข้าหัว หลังคอนหลังคอนขวาสองขวาสอง
โอ้ตัวเน็ต เอ๊ะ ตีสามไม่ดังขวา
คนนี้เข้าขวา
Dead!
ต่างตาย ตัวนี้4-3หลังไม้
เน็ตอยู่ ไม่ตาย
วิ่งกลับ
เจ็บมาก
หลังคอนหลังคอนรวบได้
Cover me!
เจ็บเจ็บ
มาดิ
เก้าเจ็บ
ไป
ต่างมาวะ โอ้โหโดนรวบไอ้ต่างเจ็บ ซ้ายสอง
เจ็บ
สวย
ไม่ต้องนอน
อยู่กลาง
เอาละ
Reloading!
ผมจิกซ้าย
กล่องอยู่ ซ้าย ซ้ายเดิน
Cover me!
ตัวนี้
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
กลางไอ้ ต่าง
The blue team is in the lead.
ซ้ายมั้งขวาเงียบ ขวาตัวหนึ่ง
พอเลย
เจ็บวะ
No
ตาย
นี่เจ็บ
mercy!
มากพี่นัทเม็ดเดียวดันเลยดันเลยกลางกลาง
เข้ากลางไอ้ต่างอยู่กลางกลางขวากลางขวา
หัวตัวตัวไม่ตายเนี่ย
โอ้ตัว ไอ้ขวาไอ้ตัวนี้
ตาย
โดนไป2 เมตร
ทำได้
ต่างหาย ดันคู่ปะ
ไม่สั่งมาดิช่วยหน่อย
ตาย
เฮ้ยข้างหลัง อยู่กลาง หน้าพี่ เอ้ย
มาก็มาดิก็มาดิ
ไม่เจ็บ
โดนในเม็ดเดียวขวา
ระเบิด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 
หลังคอนหลังคอน
มาระเบิด
เฮ้ยขวาเดิน ขวารถไฟ กลางตัวหนึ่ง
อุ้ยโหโดนกลางเออ
โอ้โห
นี่ขวาชิด
ไปใกล้มั้ง
ขวาชิดตัวหนึ่งซ้ายชิดตัวหนึ่ง
ไม่ได้เจ้าแม่งคอร์ดมุมเนี่ย ต้องรวบสักทางหนึ่งอะเอกก็ได้
ระเบิดหมดแล้ว สั่งไม่ได้ปลาใช่ปะ
ต่างอยู่ไหนวะซ้าย ขวา ที่เจ็บอยู่ขวา
Reloading!
เดินกลับที่เจ็บนะ
หมดสั่ง
Clear!
ต่างตาย
โอ้ถึงหมด
ตัวนี้เจ็บมาก 90
ร้อย
Cover me! Killed! Reloading!
ที่ตึงถุงหมดได้ไม่ได้มา หมวกแตก
Dead!
ตาย
Cover me!
เอาเราเลยเอาเราเลยช้า
เรียกขวา
ขวาและซ้ายเงียบ
เอาล็อกถุงอะ
ไปหนึ่ง
ขวา กลับเกิด
เกิดเราเกิดมา
เกิดมันเกิดมัน
คนสองตัวเลยผมล็อกหลังดิ ตามมาแล้วตัวหนึ่ง
ตาย
Nice shot!
เสียงมันแท่นสูง ไฟตัวหนึ่ง โอ้ยเน็ต ขวาเดิน ขวาเดินนะ
มากซ้ายขวาเลย
เฮ้ยเจ็บเฮ้ยทำไม damage ไม่เข้าวะ ซ้ายซ้ายโทนี่ ที่ปาเน็ต ซ้ายเดิน ยังอยู่เนี่ยอยู่ ขวาเจ็บนะไอ้ตังอะ
ตัวนึงขวา
เกิดเรานะ
Killed!
ไป
ขั้นกลางเลย
กระต่างเจ็บ
The red team doesn't have a lot of time left.
ตายตัวหนึ่ง
Killing spree for the blue team!
โอ้ยตัวนี้เจ็บขาดเม็ดเดียวอยู่ซ้ายขาดเม็ดเดียวเลย116ปาเนตนะปาเนตโทนี่
ดัง190เอ้ย90
Clear!
ตรงขวา
Cover me!
Blue team victory.
วิต่างเกือบแตก
ยังไม่ใหม่ ยังไม่ใหม่